การที่เราจะพัฒนา อี เอฟ ลูกตั้งแต่ลูกยังเล็กเนี่ยมันสำคัญมาก
การเรียน อี เอฟ ทำให้เข้าถึงลูกได้มากขึ้น
เราอะสามารถเปลี่ยนคำพูดเพื่อฝึก อี เอฟ ของเขาได้
เนี่ยมันคือวิธีการที่เราได้จากคอร์สนี้จริงๆ เราก็จะเจอปัญหาที่ว่าการฝึกวินัยในบ้าน เราอยากให้ลูกดูแลตัวเองพอได้บ้าง แต่ก็จะฝึกไม่ได้เลย
ก่อนที่จะมาเรียนหน้านี้ค่ะ พฤติกรรมของลูกชอบขว้างปาสิ่งของ เขาขว้างปาด้วยความสนุก แต่ก่อนก็จะตำหนิเลย ทำไมทำอย่างนี้ รู้ไหมว่าบ้านมันรก พอเห็นคอร์สของคุณคุณนัทแก้ปัญหาลูกดื้อ อ่ะ เราก็ประสบปัญหานี้อยู่พอดี โอเค งั้นลงเรียนดีกว่า
คือจริงๆเรื่องของ อี เอฟ เนี่ยคือเคยศึกษามาบ้างเหมือนกันนะคะพยายามจะมาปรับใช้กับลูกแต่รู้สึกว่ามันก็ยังแบบติดขัดอยู่มันกับฝึกไม่ได้สักทีบางทีแบบพยายามให้เขาทำงานบ้านสม่ำเสมอแต่บางวันเขาก็ทำบ้างบางวันเขาก็ไม่ทำเราพยายามใช้หลายวิธีมากในการที่จะแบบว่าให้เขาทำต่อเนื่องแต่เหมือนกับว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยค่ะ
ผมเริ่มจากสังเกตจากพฤติกรรมของลูกสาวครับประมาณสี่ขวบกว่าๆคืออยู่ดีๆเขาก็เริ่มมีพฤติกรรมที่ดื้อมากกว่าปกติเอาแต่ใจตนเองเหมือนจะดูก้าวร้าวขึ้นแล้วด้วยความที่ว่าเราเหมือนเราเจอในสิ่งที่พฤติกรรมที่เราไม่พึงประสงค์นะครับก็คงจะเหมือนคุณพ่อคุณแม่ทั่วๆไปที่จะมีอารมณ์โกรธอยู่บ้างบางครั้งพอเราก็พยายามจะเข้าใจเขาพยายามจะคุยแล้วแต่ก็เหมือนเขาจะเข้าใจแต่สุดท้ายพฤติกรรมนั้นก็ยังกลับมาเหมือนเดิมทั้งที่ลองในทุกวิถีทางการพูดดีๆก็แล้วการทำโทษจนถึงขั้นบางครั้งก็คือมีตีบ้างครับแต่ว่าไม่ได้รุนแรงแต่อาจจะเป็นการสร้างบาดแผลให้เขาครับ
พอดีว่าเป็นคนหนึ่งที่ติดตามอ่านเรื่อง อี เอฟ มาก็หลายเล่มเหมือนกันนะคะ เรียกว่าเป็นเป็นสิบเหมือนกัน การที่เราจะพัฒนา อี เอฟ ลูกโดยเฉพาะตั้งแต่ลูกยังเล็กเนี่ยมันสำคัญมาก แต่เราก็ยังรู้สึกว่าแล้วในทางปฏิบัติพอเราจะเริ่มลงมือทำเนี่ยมันจะทำยังไง ลูกเรามีพฤติกรรมแบบนี้เราเคยทำแบบนี้มันใช่หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
พอเราเข้าใจเด็กๆมากขึ้นนะครับพฤติกรรมเด็กๆที่เกิดขึ้นในห้วงวัยของเขาอะครับมันทำให้เข้าใจธรรมชาติของเขาว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรมันเป็นด้วยสาเหตุอะไรพอเราเจอพฤติกรรมนั้นนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าก่อนที่ผมจะมีอารมณ์ที่เกิดเกิดขึ้นกับพฤติกรรมนั้นนะครับมันทำให้ผมยั้งคิดไตร่ตรองก่อนว่าเขามีพฤติกรรมอย่างนั้นเนื่องจากอะไรผมใจเย็นขึ้นผมรู้จักยั้งคิดไตร่ตรองมากขึ้นเข้าถึงลูกได้มากขึ้นครับทุกวันนี้ก็คือใช้ทฤษฎีจากการเรียน อี เอฟ จากครูนัทที่ครูนัทแนะนำในคลาสลองมาปรับใช้กับเด็กๆดูผมรู้สึกว่าณตอนนี้คือความสัมพันธ์ในครอบครัวมันก็มากขึ้นด้วยครับน้องๆมีความสุขมากขึ้นสัมผัสได้ครับทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรเขามีพฤติกรรมอะไรเดี๋ยวนี้คือคุยกับเขาได้มากขึ้นเขาเข้าใจมากขึ้นแล้วพฤติกรรมนั้นก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ
พอได้เข้ามาเรียนนะคะ เออ จริงๆพฤติกรรมที่เด็กทำ แม้กระทั่งที่เราอ่ะไม่ชอบแล้วเราอยากให้เขาเก็บข้าวของ แล้วยังสามารถเปลี่ยนคำพูดเพื่อฝึก อี เอฟ ของเขาได้ พอเขาขว้างปาข้าวของเสร็จปุ๊บ หนูดูสิ คือคำพูดของเราจะเปลี่ยนไปอ่ะว่าทำไมทำอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็จะเปลี่ยนไปว่า หนูดูสิ ตอนนี้บ้านเราเป็นยังไงหรอ น่าอยู่ไหมนะ พวกเราเดินกันสะดวกไหมนะ ซึ่งเขาให้เหตุผลได้ว่าไม่เดินยากเดินแล้วพ่อกับแม่ก็เหยียบ แล้วเราก็เลยได้ต่อยอดวิธีการแก้ปัญหาให้เขาด้วยว่า แล้วอย่างเงี้ยพวกเราจะทำยังไงกันดีนะ เขาก็จะแบบบอกว่างั้นก็ช่วยกันเก็บ
ลูกสาวคนเล็กไม่ยอมทำการบ้าน เราก็พูดว่าลูกเนี่ยมันคือหน้าที่รับผิดชอบ เราไม่ยอมเขาเหมือนทุกครั้ง สักพักหนึ่งเขาก็หายไปไปทำการบ้านกับคุณพ่อ เข้ามาในห้องมาหาก็บอกว่าหนูผิดเองค่ะแม่ที่หนูอ่ะไม่ยอมทำการบ้านหลังจากกลับมาจากโรงเรียนแล้ว เราก็เลยได้โอกาสที่จะคุยกันว่าถ้าเหตุการณ์เกิดแบบนี้อีกพรุ่งนี้ หนูจะไม่ได้เล่นมือถือ ไม่ได้ทานขนม และแถมไม่ได้มาเล่นกับแม่ด้วยนะคะ สามข้อเลยนางก็บอกว่าโอเคค่ะ นางเข้าใจแล้วแบบว่าอาจจะต้องให้เวลานางไปสงบสติอารมณ์สักหน่อย แต่เนี่ยมันคือวิธีการที่เราได้จากคอร์สนี้จริงๆ
พอเราได้เข้ามาเรียนคลาสเนี้ยค่ะ คือมันก็จะมีเรื่องของสัญชาตญาณ เรื่องของอารมณ์ แล้วก็เรื่องของ อี เอฟ ก็เริ่มต้นเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเกิดว่าณจังหวะตอนนั้นเนี่ยลูกยังมีเรื่องของอารมณ์ หรือยังมีเรื่องของสัญชาตญาณที่ในการปกป้องตัวเองอยู่เนี่ย อี เอฟ มันก็จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบมาจัดการเรื่องอารมณ์ของลูกก่อน
พอมาเจอคลาสนี้ปุ๊บโหครูจัดเต็มเลยค่ะเราก็แบบมีตัวอย่างให้ฟังมีเอ่อเพื่อนๆที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรือว่าประสบการณ์กันในเรื่องของ อี เอฟ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสำคัญน่ะแล้วแม้กระทั่งลูกเราหกขวบเนี่ยมันยังไม่จบนะเรายังต่อยอดยังพัฒนายังซ่อมแซมไปได้อีกเยอะมากซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันต้องกลับมาที่ตัวเราถ้าเรามีความเข้าใจจริงๆเข้าใจแล้วจะเอาไปทำจริงๆอย่างเงี้ยค่ะทุกวันถือว่าเป็นโอกาสทองของเราเลย
คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะพยายามจะฝึก อี เอฟ ลูกแล้วแต่เหมือนกับว่ามันยังไม่ได้หรือว่ามีปัญหาเนี่ยค่ะเข้าคลาสเนี่ยคือครูนัทจะช่วยอธิบายแบบอย่างละเอียดแล้วก็มียกตัวอย่างประกอบหรือว่าเราสามารถเอาปัญหาที่เราเจอเนี่ยมาปรึกษากับครูนัทได้ครูนัทก็จะแบบสามารถอธิบายได้ว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยก็คือจะต้องแก้ปัญหายังไงค่ะ
ในปัจจุบันคือคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ไม่รู้ว่าเด็กๆควรมีอะไรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งคลาส อี เอฟ เนี่ยก็บอกได้ด้วยว่าเราควรพัฒนาลูกไปในแนวทางไหน แล้วลูกควรมีอะไรในอนาคต ขอบคุณ Genius School ครับ ทุกๆคอร์สที่ผมได้ลงเรียน ซึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผมคิดว่าคอร์ส อี เอฟ เป็นเป็นคอร์สหนึ่งที่อยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามาศึกษาในส่วนนี้ครับ เพราะว่ามันทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นจริงๆ เด็กๆก็มีความสุขขึ้นด้วย อันนี้จากใจจริงเลยครับ
อยากบอกต่อนะคะว่าคอร์ส อี เอฟ ของคุณนัทเนี่ยผู้ปกครองคนไหนที่มีปัญหาอะไรห้ามพลาดเลย ทุกคนที่เรียนไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่มีปัญหาค่ะ ผู้ปกครองท่านอื่นๆก็มีปัญหา
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังเห็นความสำคัญคิดว่ามีโอกาสมีเวลาอยากให้ลองมาทดลองเรียนตรงนี้แล้วจะรู้ว่าใช้ได้เลยทันที
ในวันที่เขาอะมีปัญหา ใครๆก็อยากให้ลูกอะเข้ามาหาเราแค่ไม่รู้วิธีการ เราก็ควรจะมานั่งฟังคนที่เขามีวิธีการว่าเราอะสามารถที่จะเข้าถึงลูกได้ยังไง คลาสนี้เป็นคำตอบจริงๆค่ะ